สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dasdydong นะคะ วันนี้จะมาแนะนำ skill เจ้า Iggy กันนะคะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะจะบอกว่าใครที่กำลังจะใช้ท่าหนึ่งในการต่อศัตรูเพียงอย่างเดียวเนี่ย ถือว่าแบบไม่ได้ประโยชน์ 100% นะทุกคนการใช้ skill Iggy ที่ถูกต้องเนี่ย ก็คือการกดท่า2ไปก่อนนะคะ จากนั้นตามด้วยท่าหนึ่งเราจะสามารถใช้ท่าหนึ่งได้รัวแบบมากๆเลยนะคะ รัวแบบไม่มีวันหมดนะคะ การใช้ skill ที่ถูกต้องของน้อง Iggy นั่นก็คือการกดท่า2ไปค่ะ แล้วให้ติด passive จากนั้นปาท่า1เห็น stamina ไหมคะ น้องจะรีเรื่อยๆนะคะ สามารถใช้ได้รัวๆแบบนี้เลย จากนั้นพอหมดเนี่ย cooldown ท่า2มันจะมาพอดีทันเวลาพอดีเห็นไหม แล้วเราก็สามารถปาได้เรื่อยๆ แบบนี้เลยนะคะ ก็เวล2เนี่ยเราก็สามารถ จิ๊บทำให้ตุยได้เลยเนี่ยไหมมันก็จะกลับมา cooldown ชนกันแบบนี้เรื่อยๆนะคะ นี่คือการใช้ skill Iggy ที่แบบคุ้มมากๆเลยนะคะ คุ้มกว่าการที่เราไปกดท่าหนึ่งแล้วแบบมันก็จะติด cooldown เนาะเดี๋ยวเราให้ bot เดินมาแล้วนะคะใช้ท่า2ปา1ปึ๊บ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  ได้แบบรัวๆ ต้องปาให้โดนหัวศัตรูได้นะทุกคนนี้ท่า2ก็จะกลับมาพอดีก็ ต่อไปนะคะ นี่ก็จะยาวไปยาวไปนะคะ ข้อดีของการใช้แบบนี้เนี่ย นั่นก็คือเวลาไอ้เจ้าตัวที่ติด passive บนหัวเนี่ย ที่เราปา skill ได้รัวๆ มันเดินไปใกล้ๆใคร มันก็จะแชร์ damage จากท่าหนึ่งเหมือนกันนะคะเนี่ย ใครอยู่ใกล้ๆก็จะโดน damage ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนข้อเสียเนี่ย ข้อเสียของเจ้า Iggy เนี่ยก็คือ เวลาศัตรูเวลาโดน stun หรือว่า CC ไถ หรืออะไรก็ตามตัวที่หยุดเนี่ย passive ของ Iggy มันจะหยุดทันทีนะคะ ก็คือท่าหนึ่งจะหยุดทันทีไม่สามารถ ยิงได้แบบต่อเนื่องอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องเดินหามุมดีๆในการที่จะปา skill แบบนี้นะคะ แล้วก็กดค้างไปเลยแล้วแบบพยายามหามุมดีๆ หามุมที่เล่นได้อะพยายามติดหินอะไรนี้เยอะนะคะ หามุมดีๆดู เพราะว่าถ้าโดนก็คือหยุดทันทีเลย เดี๋ยวลองดูนะคะ อ้าวเดินไปไหนเดินมาได้แล้วนี่นะคะสกิลปาปุ๊บ เราโดนไถ นี่ก็จะ cooldown เป็น3 2 1แบบนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเดินยังไงก็ได้ที่สามารถปารัวๆนะฮะก็คือเว้นระยะไว้แหละวิตีแรงจังวะ <laughs> ตีแรงจังเลยอ่ะเดี๋ยวนะคะก็จะประมาณนี้นะคะวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกคนมากนะคะที่รับชมจนจบนะคะผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะคะแล้วก็ ดันลืมให้ดูนะ ก็คือตอนนี้ cooldown ดัดคือ 0% นะคะดันไม่ได้เอา cooldown มาเลยนะคะแล้วก็
The cat favors me because I'm powerful to begin with.
ของดัดก็ ไม่ได้ออกนะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบอีกรอบนึงนะคะแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ดัดด้วยนะคะมีอะไรให้แนะนำมีอะไรให้ติชมก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยบอกกันได้นะคะวันนี้ก็ลากันไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
Just like that.